ไหนเรียน เราอยู่ที่ไหนกัน ฝนตกไหม แรงไหมไหนกินน้ำฝนกัน จะพาไปดูฝนกำลังตก กินฝนยังมึงอ่ะ ครับ กินฝนยัง ครับ กินฝนกันดิ อะไรลองแล้วฝนกิน ครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกหนักแล้วนะครับผม กำลังชุ่มฉ่ำกันเลย